And I won't fight it, no. No, I won't fight it, no. No, no. Maybe you have come to change me, and I won't fight it, no. And I won't fight it, no.
นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซูมขึ้นมา โอเคนะ ปรับมุมกล้องมุมสูงแฟบนะครับ นี่ฮะ ไปที่ที่ทางนี้ แล้วก็ตั้งจุดที่เราต้องการจะโชว์ เราต้องการจะโชว์ที่ทางไหนนะครับ อ่ะ โอเคนะ ทีนี้ไปที่มุมสูงแล้วก็ลองวางสภาวะแวดล้อม การวางสภาวะแวดล้อมนะครับ ในบทอื่นๆยังไม่มีการสอนนะ อันนี้มันก็จะมีในเรื่องของ อ่า background นะครับ กรณีที่เราต้องการจะวางไปที่ Object ก่อนนะครับ ไปที่ Object ในส่วนของการวางนะครับ มันจะมีแบบที่เราเรียกว่าเป็นวางต้นไม้นะ วางต้นไม้เข้าไป แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นพวกลักษณะเหมือนกับสร้างเป็นภูเขาใช่ไหมสร้างเป็นภูเขาสร้างเป็นอะไรต่างๆนะฮะอ่ะผมเอาที่ต้นไม้ก่อนนะเอาที่ต้นไม้ก่อนนะครับ ไปที่ต้นไม้ถ้าบ้านทรงนี้นะฮะน้องๆดูทรงดู detail ของคนนะฮะเราอาจจะใช้เป็นต้นไม้ทรงที่มีขนาดความสูงนิดนึงอย่างเช่นตัวนี้นะฮะความสูงนิดนึงนะครับวางเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าคลิกแบบนี้นะมันก็จะวางทีละจุดนะทีละจุดแบบนี้ใช่ไหมฮะนี่นะวางทีละจุดแบบนี้ ถ้าต้องการเป็นแนวนะครับ คลิกไปที่ต้นไม้ใหม่ นี่นะฮะแป้งกดแถวครับนี่ฮะแล้วเขาจะขึ้นแบบนี้ออกมานะครับ ขึ้นแบบนี้ออกมานะฮะผมวางที่ตำแหน่งนี้ปังนะฮะผมดึงทิศทางมายาวมาประมาณนี้นี่นะยาวมาประมาณนี้ มันจะขึ้นเป็นแถวนี้ขึ้นมา number ครับผมกดทีทีเลย มันจะขึ้นเป็นแนวเหมือนกับบ้านแนวกำแพงแบงกำแพงบ้านเนี่ยกำแพงต้นไม้เนี่ยฮะแบบนี้นี่นะครับนี่นะฮะกำแพงต้นไม้จากนั้นกดถูกไปนะฮะจะวางไปในทิศทางไหน สร้างเป็นแนวกำแพงก็ได้นะ สร้างเป็นแนวกำแพงนะครับ แบบนี้ เพื่อจัดฉากมันอะจัดซีนมันอะนะฮะจัดซีนจัดอะไรต่างๆของมันอะนะครับ ถูกไปแฟบเดี๋ยวนะขอ ดูนิดนึง ทำไมมันดู มันมีเงาบังนิดนึงนะ โอเคไม่เป็นไรประมาณนี้นะฮะมันอาจจะอยู่ในแนวตัวนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการวางต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ นะครับต้นไม้ต้นไม่ใช่สิต้นใหญ่อยู่ในนี่นะครับ พวกนี้ฮะต้นไม้ใหญ่พวกนี้ นะครับ อันนี้ กรณีต้นไม้ใหญ่ก็เลือกเป็นจุดเดียวนะครับ ง่ายกว่า นี่นะครับ วางในมุมมองวางในมุมมอง
Takes me time,
top view หรือด้านบนเนี่ยนะครับ มันจะดีกว่าไปปรับทีหลังนะ ประมาณนี้นะครับ
shall
อีกสักหนึ่งตัวไหมมุมนี้
yeah.
นะฮะนี่นะฮะ
Lately you've been calming my heart down.
อ่าโอเคนะครับผมประมาณนี้นะ อันนี้ก็ ผมจะเอามุมมองมาอ๋อมันมี เมื่อกี้ผมพูดถึง background นะฮะ background ที่เป็นตัว อ่า เราเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นบ้านนะฮะมันจะมี เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงมันจะมี background ที่เป็นเหมือนบ้านนะ คือ background นี้มันเหมือนกันเราไปจำลองว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆสิ่งอันนี้ฮะนี่ฮะตัวนี้ฮะนี่ฮะ มันก็จะมีสิ่งปลูกสร้างอื่นๆอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปที่มุมมองสูงๆก่อน นะครับมุมมองสูงๆไปไปเอาตัวนี้มานะครับ ไม่ใช่สิ
I won't run from love. 'Cause lately you've been coming
นี่นะครับ สิ่งปลูกสร้างพวกนี้นะฮะนี่ฮะ อาจจะวางบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกับของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับ คือเวลา <coughs> โทษทีฮะเวลามองเวลามองเวลามองวิวเนี่ยมันก็เหมือนกับเออมันมีบ้านคนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการจัดฉากชนิดหนึ่งแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันจะช่วยบัง มันจะช่วยบังเวลาเราตั้งซีนเวลาเราตั้งฉากนะครับ อ่ะโอเคนะอันนี้ก็ลองลองฝึกดูนะครับ ผมก็จะลงมาที่ทิศทางนี้มุมนี้นะฮะสูงเข้ามาแฟบนะครับ ทีนี้มาถึงคนนะจำนวนคนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับก็ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกใช้เป็น สาม ดี นะรูปแบบของคน สาม ดี นะครับก็คือมีลักษณะเหมือนกับการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการยืนพูดคุยกันนะครับอ่ะ ผมจะเข้าไปที่ตัวบ้านก่อนนะครับเข้าไปที่ตัวบ้านก่อนก็เดี๋ยวปรับมุมกล้องลงมานิดนึงนะครับแป๊บอันนี้ขึ้นไปซ่อมหลังคาเลยวะเนี่ย นะครับอ่าขึ้นสูงขึ้นนิดนึง อ่าโอเคนะฮะอันนี้ผมเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับ นี่นะฮะ ข้างนอกอาจจะ สูงขึ้นมาอ่าโอเคนะครับ พี่เขาจะมาเปิดคอนเสิร์ตฮะพูดเล่น ก็ อ่ะผู้ชายคนนี้นะครับ นี่นะฮะ คุยกันกับพี่คนนี้ แล้วก็กด R นะครับ ยังไม่ต้องวางกด R ก่อนเลย ขยับเลย นะฮะ แล้วค่อยคลิกนะครับ โอเคนะฮะ Escape ไป แล้วก็เลื่อน ค่อยๆเลื่อนนะครับ พอเราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านเสร็จก็ค่อยๆเลื่อนนะครับ นะฮะ นะครับ จากไปก็เป็นสุภาพสตรี นะครับ นี่ อ่าหมุนนิดนึง R
You know it takes me time, time to get it right. If you push up,
วางนะครับ
yeah.
แล้วก็
But lately you've been coming
อีกท่านหนึ่ง
down, yeah. Lately you've been working
วาง
my doubts, yeah.
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ คือมือเหมือนมาดูบ้านอะอารมณ์มาดูบ้านนะ อารมณ์มาดูบ้าน คุณบอกทำไมใส่เยอะจังก็อารมณ์มาดูบ้านอะนะครับ นะฮะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็พอไหม นะครับ โอเค ผมพอแล้วนะข้างบนนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกใช้เป็นรถ ผมไม่ดูไปแล้วนะฮะ ในเรื่องของการวางรถนะ ในเรื่องการวางรถนะฮะ อย่างเช่น ผมใส่นี้เข้าไปนะฮะ นี่นะครับ ฟสักประมาณนี้ หนึ่งนะฮะ สองนะครับ สาม ฮะ แล้วก็ สี่นะครับผม เรื่องของสี นะครับ อันนี้เรื่องของสี เราคลิกไปที่รถเนี่ยนะฮะ อ้าว โทษที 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 นะครับ เราคลิกไปที่รถนี่นะครับ แบบนี้นะฮะ selection แล้วมันก็จะมีสี นะครับ ไปกดเอานะครับ เลื่อนความเข้ม นะฮะ ชอบแบบไหน อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ Escape ออกไป นะครับ คือพอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรามาที่ปุ่มอื่นเลย อย่างเช่น Home นะ เรากดวางนี้ก่อนนะครับ แป่ง แล้วกด Escape ออกไปก่อน นะฮะ เรามาที่ Home อ่า ไม่ใช่ Home สิ เรามาที่โมเดล เออ นะ หรือมาที่ตัวอื่นที่เราอยากจะเอามาวาง ทีนี้ผมจะเอา อุปกรณ์บางส่วนนะฮะ อุปกรณ์บางตัว ที่อยากจะมาไว้นะฮะ สมมติว่า น้องๆก็เอาไปตกแต่ง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ประมาณไหน อย่างเช่น outdoor outdoor ก็ผมส่วนใหญ่ผมจะเลือกใช้ตัวนี้เลย นี่นะฮะ นะครับ อยู่ตรงมุมนี้ rotate นะฮะ ประมาณนี้หนึ่งตัว นี่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ โอเค นะครับผม ต้นไม้ ต้นไม้เลยนะครับ ดอกไม้ นี่เลย ส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้ตัวนี้ฮะ นี่นะครับ แล้วก็มาเป็นแถวเลย วางจากจุดนี้นะครับ มากันเป็นแถว เอา นะครับ
You know it takes me time
แป้ง นะครับ ดึงออกมา ทำไมมันเหมือนกับติดไอตัวใหญ่ปะ งงเลย นะครับ เมื่อกี้ผมเลือกใช้ตัวนี้เนี่ย ผมขอวางก่อนนะ นะหนึ่งตัว
Lately you've been working on
เออ นี่นะครับ กำลังงงว่า เฮ้ย ทำไมมันติดเหมือนกับเป็นแนวของไอ้ตัวต้นใหญ่ นะครับ แต่ขอดูนิดนึง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ เอเสียบออกมา ไม่เป็นไร งั้นผมวางจากที่นี้เข้าไป นี่ฮะ มันเหมือนกับติด ตัวต้นไม้ต้นใหญ่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งค่าก่อน อ๋อ ผมทราบแล้ว ผมทราบแล้วนะครับ อันเนี้ยเวลาเราวางตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะติดพวกค่าพวกนี้ขึ้นมา ค่าต้นไม้ หรือค่าต้นอื่นๆอะไรก็ช่างนะครับ อ่ะ ผมวางเข้าไปก่อนนะ นี่นะฮะ ผม ผมเลือกวางที่ตรงนี้ก่อน แฟบ นะครับ แล้วก็เซตเข้ามาที่ประมาณนี้ นี่ครับ มันจะมีไอ้พวกพวกนี้ เราไม่เอาตัวไหน เราก็ double click ก็ออกไป double click นะฮะ มันก็จะได้เป็นต้นเฉพาะ เหลือให้มันเหลือเฉพาะต้นนั้นต้นเดียว เมื่อกี้ที่มันติดต้นใหญ่นะฮะ ถ้าน้องๆวางตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วมันติด ติดต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ ก็ double click ไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่นั้น นะฮะ โอเคนะ โอเค ผมกดถูกไป นะครับ จะฉีกออกมา ผมขอ move รถก่อน ระนาบนี้ นี่นะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้
Maybe you have come to
อ่า ต้นไม้อีก ดอก ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้
And I won't fight it, no.
อ่ะ อีกแล้วกันนี่นะฮะ วาง แล้วก็ดึงมาแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ กดไป นะครับแล้วกดถูก คือถ้ามีหลายตัวให้เอาออกนะฮะ เราเลื่อนเมาส์ไปเขาจะบอกอยู่แล้วแหละว่าถ้าเราต้องการ remove ก็คือการดับเบิลคลิกอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ผมเอาคนมาอีกนะฮะ คน เอาเด็กๆมาด้วยนิดนึง สาม ดี สาม ดี สาม ดี ข้างบน นี่นะครับ ไม่สิวางจุดเดียว เออ ไม่เอาหลายคนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ
You know it takes me time, time to get it right. If you push, I'll bite. Yeah, but lately you've been calming my heart down. Yeah, lately you've been working on my doubts. Yeah, maybe you have come
ประมาณนี้ อยากได้ต้นไม้สักมุมนี้ด้วย
change me.
โอ้ อันนี้ผมไปในทิศทางนี้เดี๋ยววันนี้มีหน้าล่ะมันดู เวลาเราจะเคลียร์ต้นไม้นะครับ เวลาเราจะวางนะฮะ ให้เรามากดที่ตัวที่เราเลือกก่อนคือตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กด selection ตรงนี้นะฮะ มันจะขึ้นไปแบบนี้ขึ้นมา น้องๆกดปุ่ม control นะครับ กดปุ่ม control ค้างแล้วก็เลือกแบบนี้ฮะ ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม delete นะครับ ตรงช่องนี้ มันจะขึ้นจำนวนขึ้นมาแล้วกด delete ตรงนี้ออกไปนะครับ เราคุม เรากดปุ่มคุมแบบนี้ก็ได้นะ คุม คุมในส่วนที่มันคิดว่าเออมันติดต้นไม้นะ ติดต้น มันติดเฉพาะดอกไม้นะฮะ นะฮะ คือมันติดตัวอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เองเขาจะเลือกเฉพาะ อ่า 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 ชนิดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันเป็นชนิด ชนิดนั้นๆนะครับ โอเค ผมไปที่ตัวนี้ใหม่ ผมจะวางต้นไม้ใหม่ นี่นะครับประมาณนี้ ถูกต้องแล้วก็ทิศทางนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ดึงออกมาตามแนวนี้ โอเคถูกต้องนะครับ ฟืบออกมา นี่นะฮะก็จะมี รายละเอียดอื่นๆเนาะ ทีนี้ถ้าต้องการดวงไฟนะครับ อยากจะใส่ดวงไฟเวลาให้มันดูมีสว่างให้มันสว่างนิดนึงก็ไปที่ตรงนี้ นะครับอันนี้เลือกเอาว่าจะใช้ดวงไฟแบบไหนส่วนใหญ่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะฮะแล้วผมก็แปะไว้สักหนึ่งหนึ่งหลอดสักมานี้ เพื่อให้มันมีความสว่างขึ้นมาแค่นั้นเอง นะครับให้มีความสว่างขึ้นมาประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตกแต่งให้สวยงามนะครับน้องๆไปจัดซีนไปจัดอะไรต่างๆก็ได้อีกทีหนึ่งนะฮะ จัดฉากจัดซีนอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้ โอเคน่าจะพอนะผมเอาใส่ผมใส่ประมาณนี้นะครับ ถอยออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงแล้วกันว่าเวลาเราปรับมุมนะเวลาเราปรับสภาวะแวดล้อมมันจะเป็นแบบไหนมาที่ ตัวนี้ก่อนนะครับโฟโต้ หนึ่งครั้งนะครับอ่ะจากตรงนี้เราก็ทำการปรับมุมมองปรับอะไรต่างๆได้เหมือนเดิมนะ กดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์เข้าไปที่ทางนี้นะฮะ แฟแบบนี้ก็ได้นะครับ กด scroll ค้างอ่ากดคลิกขวาค้างฮะให้เห็นเป็นทิศทางวันนี้เห็นไหมฮะเวลาเราตั้งฉากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะมีบางมุมที่มันดูโล่งๆมันมันดูโล่งๆจากตรงนี้นะครับ ถ้าจากกรณีนี้กลับตัวนี้กดตัวนี้นะครับมันจะกลับเข้ามาที่ภาพก่อนน้องๆไปเอา ต้นมงต้นไม้เนี่ยใส่เข้าไปก่อนได้นะครับใส่ต้นไม้เข้าไปก่อน ให้มันมี รูปแบบที่มันมันมองแล้วมันมันเป็นเป็นแนวเป็นแนวกำแพงอ่ะเป็นแนว เป็นแนวแบบ มืดๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็ได้นะ นะครับใส่เข้าไปก่อน คือฉากเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะมันจะมีผลกับแสง นะครับจะมีผลกับแสง แล้วส่วนใหญ่บางทีผมเลือกใช้เป็นตัว ต้นไม้บางต้นเนี่ยยืนตรงมุม นะฮะยืนบังบังมุมสักมุมหนึ่งเนี่ยก็จะสวยกว่านะ อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ จะพิจารณาเอา นะครับ นะฮะแล้วแต่จะพิจารณาเอา โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับไปที่กล้องใหม่ นะฮะก็เลือกใหม่นะทิศทาง นี่นะฮะ มุมกล้อง นะครับ โอเค ตรงนี้ดูโล่งๆ เอาต้นไม้มาใส่ใหม่ นะครับ ก็มุมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ ดูโล่งๆ ก็เอาต้นไม้มาใส่ ต้นใหญ่เลยก็ได้นะฮะ สักประมาณนี้ นะครับ ก็เอาคนมาอีกสักหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับ กลับมาที่นี่ อ่ะ เราเลือกมุมไหนนะ เป็นตัว ตัวนี้มันยัง มันยังสว่างอยู่นะ ขอ อีกสักหนึ่งต้นแล้วกัน มาบังมุมนี้นิดนึง นะฮะ มุมนี้มันดูสว่าง ถ้าต้นใหญ่ไปมันก็จะมืดเลยนะ อืม ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราเราเลือกมุมได้เลยนะครับ ตัวแรกก็เลื่อนมองมาตรงนี้นะครับ แล้วกดที่กล้อง อันนี้มันจะถ่ายฉากแรก ฉากถัดไปนะครับนะเรามาที่ตรงนี้ก่อน อันนี้ฉากแรกนะ ฉากถัดไปต้องการมุมมุมมองประมาณไหนน้องๆก็ตั้งเอา อย่างเช่น อาจจะถอยหลังนิดนึง นี่นะฮะ นี่นะครับ โอเค ฉากที่สอง นี่นะครับ จากนั้นก็หลังบ้านไหมนะ หลังบ้านไหม หน้าบ้านสิไม่ใช่หลังบ้าน หน้าบ้านตรงๆแบบตรงๆนิดนึงนะครับ ตรงๆนิดนึง นี่นะฮะ ประมาณสักมุมนี้ประมาณมุมนี้ คิว เดินหน้าไปหน่อย เอียงนิดนึง สูงนิดนึง อ่า นี่นะครับ ถ่ายนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ฉากแต่ละฉาก ถ้ากดมามันก็จะมาที่ทิศทางนี้ มาที่มุมนี้ มาที่มุมนี้ มุมที่น้องน้องน้องตั้งได้หลาย ๆ ฉากเลยนะฮะ ไม่ต้องซีเรียส อ่ะ โอเค ผมเอาที่ตัวแรกที่ทิศทางนี้นะครับ ผมไปที่การตั้งค่าก่อนในเรื่องของ realistic อันนี้จะเป็น realistic นะครับ มันก็จะใส่สไตล์อารมณ์ประมาณนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราคือส่วนใหญ่ผมไม่เลือกตั้งเอฟเฟกต์เยอะนะครับ ผมจะเอาตามที่เขามีให้ อันนี้ผมใช้ realistic นะครับ ใช้เป็นแบบ realistic พอใช้แบบ realistic เสร็จปุ๊บ render เลยครับ ส่วนใหญ่ผมเลือกใช้ที่มันไม่สูงมากก็คือส่งอีเมลได้คือตัวนี้ ถ้าเป็นขนาดใหญ่เดสก์ท็อปมันมีให้เลือกหลายไซส์นะผมกดที่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะ น้องก็ลองกดดูแล้วก็ลองตั้งชื่อเข้าไป อย่างเช่นผมใส่เป็น ศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะ อ่ะ ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ กดเซฟไป มันก็จะทำการ render อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยฮะ ก็จะออกมาอารมณ์ประมาณนี้เลยนะ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการแบบมืด ส่วนใหญ่มันจะเป็น night night เนี่ยมันจะเห็นเป็น เป็นไอตัวนี้นะ เป็นดวงดาวเป็นอะไรต่างๆแต่ไฟน้องๆต้องพอนะ ไฟอะไรต่างๆก็ต้องไปลองตั้งดูไปลองใส่ดูนะครับ ไปลองลองอันนี้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับไฟนะครับอ่าถ้าเป็นดาวดาวก็คืออันนี้แสงจะลงมาแล้วช่วงดวงอาทิตย์นะครับแสงดวงอาทิตย์จะลงมาก็ต้องไปดูว่ามันโอเคไหม แต่ในส่วนของพื้นหญ้ากับสภาวะแวดล้อมแบบป่าไม้ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันสภาวะแวดล้อมแบบป่าไม้ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีผลมากอะนะครับ มันถูกบล็อกไปโดยสภาวะแวดล้อมของเขานะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไหนอีกทีล่ะ ก็จะมี daytime นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะผมเอา daytime ด้วยนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกตั้งประมาณนี้เฉยๆนะฮะศูนย์ศูนย์หกนะครับ เซฟไปนะฮะเนี่ยครับ daytime ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองใส่ดูลองเล่นดูได้นะ ลองใส่ดูลองเล่นดูได้นะ ไม่ไม่มีปัญหานะครับ แบบตัวไหนเรากลับไปแก้จาก AutoCAD แล้วก็เซตส่งกลับมาใหม่ก็ได้นะครับ เซตส่งกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่มีผลนะครับ อ่าตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะใช้เป็น เอ่อ อ่า custom นี่แหละ นะครับ ก็คือตั้งค่าตามแบบนี้เลย แบบที่ผมใส่เข้าไปนี่แหละนะฮะ นะครับประมาณนี้ ทำได้ทุกซีนทุกฉากนะครับ น้องๆทำได้ทุกซีนทุกฉาก น้องๆต้องการประมาณไหนก็ทำตามนี้เลย แล้วก็กดตรงนี้ไปนะครับ ลองตั้งดูหลายๆมุมมองนะครับ อย่างเช่น ขอขึ้นไปทิศทางจากด้านบนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มองจากทิศทางจากด้านบนนะฮะ ลองฝึกเล่นดูนะครับนี่ฮะ ทิศทางจากด้านบนจะมาแบบไหนอะไรเงี้ย เลื่อนดูครับ นะครับ บ้านเราอยู่ในมุมมองประมาณไหนอะไรเงี้ยนะฮะ น้องๆก็ลองดูแล้วกันนะฮะ นี่ครับ ให้มันเห็นแบบนี้ก็ได้นะครับ มุมนี้ก็สวยนะฮะ นี่ฮะ มุมนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็ ถ่ายไปสักฉากหนึ่งถ่ายได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ มุมนี้ค่อนข้างสวยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ะไปที่ เดี๋ยวนะ ผมใช้เป็น คือ realistic เนี่ย ผมมองว่าอารมณ์มันจะอันนี้กว่านะ realistic อารมณ์มันจะดู เหมือนนิยายดีอะนะ เหมือน ในเทพนิยายดีนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่นี่เลย ศูนย์ศูนย์แปด เซฟเลย
You know it takes me time,
นะครับ ผมก็จะอารมณ์ประมาณนี้
time to get it right. If you push, I'll bite.
นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคอร์สเรียนนี้นะครับ บ้าน สองชั้นด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะกึ่ง advance นิดนึงนะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานก็ต้องไปฝึก basic พื้นฐานของเขาพอสมควรแหละ นะครับ แล้วก็ในส่วนของการขึ้นงานโมเดล สอง ดี นะครับ ประมาณนี้นะ น้องๆเองก็ ก็ลอง ลอง ฝึกดูนะ ลองฝึกลองลองเล่นดูนะครับ ว่าในส่วนไหนที่เราจะสามารถปรับนะครับ แล้วก็ เหมือนกับ ทำความเข้าใจนะฮะในส่วนของแต่ละตัวแต่ละช็อตแต่ละอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าน้องๆเองนะฮะเป็นคนที่เอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนเรื่องของการพัฒนาทักษะในเรื่องของการออกแบบ Lumion นะเป็นตัวที่ตอบโจทย์อย่างดีเลยนะครับ อันนี้คือ basic พื้นฐานนะ ส่วนใครที่อยาก <coughs> โทษทีฮะ อยากจะเจาะลึกมากกว่านี้ก็รอตามในส่วนของ หนังสือที่ผมรีวิวอยู่นะของอาจารย์ภานุวงศ์ปฏิสิงห์นะฮะก็จะทยอยออกมาให้เห็นว่าการทำแอนิเมชันการทำอะไรต่างๆต้องทำไงบ้างนะครับแล้วสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงในเรื่องของคอมพิวเตอร์มีจุดไหนบ้างอะไรประมาณนี้ถ้ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็เดี๋ยวเอามาฝากกันนะครับในคอร์สเรียนนี้จบแล้วนะครับในส่วนของ AutoCAD สองพันยี่สิบ ใช้งานควบคู่ไปกับโปรแกรม Lumion เวอร์ชันสิบ นะครับผมแล้วก็วางจำหน่ายและใครที่สนใจจะสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็จะมีให้มีแบบฝึกหัดมีอะไรต่างๆให้นะครับน้องๆก็ไปไป ฝึกตามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเลขศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับหรือสอบถามรายละเอียดได้ดูวิดีโอการเรียนการสอนก่อนเลยถ้าชอบก็ค่อยสั่งนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนถัดไปนะครับผม เอ่อ น่าจะเป็น น่าจะเป็นในส่วนของ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่ามีคอร์สเรียนไหนที่จะมามาพูดคุยกันมาเปิดกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ
Maybe, maybe you have come to change me, and I won't fight it, no. No, I won't fight it, no. No, no.